เล่นซ่อนหาคนเดียว การเล่นซ่อนหาคนเดียว โดยสมมุติว่ามีใครสักคนหาเราอยู่ ซึ่งตีความได้ว่าอาจจะเป็นการเล่นซ่อนหากับวิญญาณก็เป็นได้ โดยการเล่นนี้ เชื่อว่าจะทำให้ตัวเราสามารถต่อสู้กับความกลัวในจิตใจ ทำให้เราเป็นคนที่มีความกล้ามากขึ้น แต่การเล่นซ่อนหาคนเดียวนั้นมีกฎที่เคร่งครัดมาก เพราะหากไม่ทำตามกฎ ก็อาจจะประสบพบเจอกับเคราะห์ร้ายได้ วิธีการเล่นซ่อนหาคนเดียว การเล่นต้องเล่นในเวลาตีสามตรง โดยการนำตุ๊กตาหนึ่งตัว มาผ่าท้องและเอาไส้ในออก นำข้าวสารและเศษผมใส่เข้าไปในท้องของตุ๊กตา แล้วเย็บกลับเข้าไป พันด้วยด้ายสีแดง เตรียมน้ำเกลือใส่แก้วไว้ ตั้งชื่อให้ตุ๊กตาและพูดชื่อนั้นขึ้นมา ก่อนจะนำตุ๊กตาไปแช่ในถังที่ใส่น้ำเอาไว้ แล้วเดินออกไปหาสักพัก เมื่อกลับมาก็ใช้มีดจ้วงแทงที่ตุ๊กตา และพูดว่าตาของเธอแล้ว แล้วจึงวิ่งไปซ่อนโดยอมน้ำเกลือไว้ในปาก หากได้ยินเสียงแปลกๆ ห้ามออกไปโดยเด็ดขาด รอจนเหตุการณ์ปกติ แล้วจึงออกไปได้ โดยวิธีจบเกมนั้น ต้องกลับไปที่ตุ๊กตา บ้วนน้ำเกลือใส่ แล้วพูดว่าฉันชนะสามครั้ง ก็จะจบเกมได้ แต่ในหลายๆครั้ง ก็มีคนเล่าว่า ตุ๊กตาอาจจะออกมาอยู่นอกถัง หรืออยู่บริเวณอื่นๆภายในบ้าน หรือถ้าโชคร้ายกว่านั้น ก็อาจจะมีคนหายสาบสูญไปเลยก็มี เรื่องเล่าของคนที่เคยเล่นซ่อนหาคนเดียว เล่ากันว่า เด็กหญิงคนหนึ่ง นึกสนุกอยากลองเล่นซ่อนหาคนเดียว จึงทำตามพิธีที่อ่านเจอในอินเทอร์เน็ต เธอทำตามกฎและขั้นตอนต่างๆอย่างเคร่งครัด และเมื่อถึงตาที่เธอไปซ่อนตัวบ้าง เธอก็ได้อมน้ำเกลือไว้ในปาก แล้วรีบวิ่งไปซ่อน ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงแปลกๆ จึงเหลือบไปมอง ก็ได้เห็นหญิงสาวหน้าตาน่ากลัวคนหนึ่ง เดินวนเวียนอยู่ในบ้าน เธอกลัวมาก จึงพยายามซ่อนให้มิดชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อหญิงสาวคนนั้นหายตัวไป เธอจึงรีบวิ่งไปที่ถังน้ำ บ้วนน้ำเกลือใส่ตุ๊กตา และพูดว่า ฉันชนะ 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 จากนั้น เสียงคนที่เดินในบ้านก็ค่อยๆหายไป และเมื่อแสงสว่างยามเช้ามาเยือน เด็กหญิงคนนั้นก็รีบนำตุ๊กตาไปทิ้งทันที เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าถ้าเล่นซ่อนหาคนเดียว จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยแน่นอน